สุดหล่อครับ สุดหล่อครับสัมภาษณ์นิดนึงครับเป็นยังไงบ้างครับทำความสะอาดบ้าน
อ๋อ อ๋อ
ของป้าเคเอามาขายครับชูรสแน่นเลย
บอกว่าแพ็กเกจเปลี่ยนแพ็กเกจมั่งก็ได้นะเอาที่คุณภาพดีกว่านี้นะ
ป้าเคไม่เปลี่ยน ป้าเคชูรสแน่นมาก
เอาที่ไม่มีชูรสมั่งนะ
สุดหล่อครับ
สุดหล่อทุกคืนเลย
ตามติดชีวิตตามติดชีวิตสุดหล่อนะครับตอนนี้ นิดนึง สุดหล่อเล่นกับป้ามามาหาคุณยาย
มาหาคุณยายหน่อยเร็ว
คุณยายคิดถึง คุณยายคิดถึง
ไม่เอาเหรอ การเนี้ยเหรอ ยายคิดถึง
คุณยายคิดถึงละคุณยายคิดถึงสุดหล่อ
ต่อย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 
โตยโตยแล้ว
ต่อย ต่อยต่อยต่อย
โตยโตย
ต่อยต่อยต่อยทำไมงงอ่ะ
ดีครับหล่อๆก่อนแล้ว
สวัสดีครับอ่ะมากิน
เนี่ยป้าหม่ำได้
กินกินกิน
ซุปอะ
สุดหล่อมอง
ต้มผักของคุณยายเนี่ยยายกินต้มผัก
กับข้าว กับข้าวคุณยายพี่โสภาก็กินได้
กินได้
จืดสนิท
จืดสนิท แม่ลูกสาวขอชิมนิดนึงได้ไหมคะ แม่
อ่ะแม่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 เอาถ้วยมาถ้วย
ดูนะครับดูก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 ับข้าวดูกับข้าวคุณยายนะครับ
ถ้วยถ้วยเออแม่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 เอานั้นหน่อย
กับข้าวคุณยาย
เออ
พอแล้วครับแม่
แม่ ขอบคุณครับ
ดูนะครับดูสายตาที่จ้องจ้องมองอาหารนะครับ อาหารคุณยายนะครับ
ชาชา ชาชาชา
อาหารคือคุณยาย
ร้อนนะคะ
ช่วงหยุดที่ผ่านมาบ้านเป็นยังไงบ้างครับสะอาดมากน้อยแค่ไหนครับ
สะอาดมาก เดินตอนนี้คือวิ่งแบบลื่นหัวแตกหัวแตกเลยนะคะ เพราะว่าถูทั้งวันเช็ดถูทั้งวันค่ะ
ทุ เช็ดถูทั้งวันใช่ไหมครับ
ค่ะพื้นนี่คือมองไปเห็นสองกระจกได้เลยค่ะ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นนี่โตขึ้นมาไม่ต้องห่วงเลยว่าบ้านรับรองว่าสะอาดเอี่ยมอ่องแน่นอน
ก็ไม่รู้ว่าจะฮิตนานหรือเปล่ากลัวว่าจะไปฮิตอย่างอื่นต่อ
เอ่อแต่ตอนนี้มาเวมาทางด้านนี้รักความสะอาด อืมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูพายุนิดนึง
นี่ทำยังไง เปิดแล้วทำยังไงครับ เปิดแล้วทำยังไงครับ
พี่ปาครับพี่ปาครับพี่ปาครับ พี่ปาครับตาเอ๋ยิ้มหวาน ตาเอ๋ตาเอ๋ตาเอ๋ อะไรอะอะไรอะอะยิ้มหวานอ่ะ
ปิดเออ
เล่นเล่นกับป้าเอกนะครับ
ระวังมือนะครับระวังมือ
เล่นกับป้าเอก
ปิดก็ต้องเอามือออก เปิด
เปิด
ปิดป่ะ
จ๊ะเอ๋
ทำไงต่อไปเราทำไงเราปิดไหม
ทีนี้ทำไงครับ
พี่พายุเราปิดไหม
ปิดไหม
เราปิดไหมปิดไหมปิดไหม
อยากเล่นกับเขาใช่ไหมล่ะ
ปิดไหมปิด
อยากเล่นกับเขาใช่ไหม
ปิดอ่าโอเคระวังมือครับระวังมือ
อ่า
ปิดปิด
อ่า ไง
ฝาปิด
ระวังมือครับปิดไหมนี่ปิดไหม
ปิด ปิดไหม
ปิดป่ะปิดป่ะ
ปิดไหมครับ
อ้าวแย่แล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวเราต้องมุมนี้มุมมุมนี้มุมนี้มุมนี้ถึงจะเห็นชัด
ยิ้มหวานนะครับ
ยิ้มหวานให้พระเอกหน่อยครับยิ้มหวาน
ยิ้มหวาน
ยิ้มหวานกันเลย
ยิ้มหวานเลยยิ้มหวานยิ้มหวาน
ยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวานหน่อย
เร็วยิ้มหวานให้ทีนึง
ยิ้มหวานหน่อยเร็วเร็ว
ยิ้มหวานเลยครับ ยิ้มหวาน
ยิ้มหวานหน่อย
ไม่สำเร็จ
แต่วันนี้อารมณ์ดีวันนี้ยิ้มวันนี้ยิ้มวันนี้ยิ้มวันนี้
ยิ้มแล้วยิ้มแล้วยิ้มแล้วยิ้มยิ้ม
อยากออกอยากออกมากอยากออก
ยิ้ม
ออกมาออกมา
อ่ะ อ่ะ
ออกมา
อ่ะ
ออกมาครับออกมา
อ่ะ อ่ะ
ข้างนอกมันร้อนอ่ะ
อ่ะใช่
โอ้เฮีย เฮียสิวเซียนขึ้น โอ
แต่ว่าแต่วันนี้วันนี้วันนี้พี่พายิ้ม้เก่งวันนี้พี่พายิ้ม
พี่พายุครับเสือร้องยังไงครับ
เสือร้องไงครับเสือร้องไงครับเสือร้องไงเสือร้องไงเสือร้องไงเอ่ย
เสือร้องยังไงพี่พายุเสือร้องไงครับ
เสือร้อง
อ่ะพี่สายฟ้าเสือร้องยังไง
เสือร้อง เสือร้องไงครับ เสือร้อง
ไม่สำเร็จ
ไม่สำเร็จ
แย่แล้ว แย่แล้ว
หมาร้องยังไง
หมาร้อง ห้องห้อง ห้องไหมห้องไหมห้องไหมบอกบอกบอกไหมบอกไหม
โอ้ยขายหน้าไม่ได้เรื่องเลย ไม่ได้เรื่องเลย
แย่แล้ว
วัน วันนี้วันนี้พี่สายยังยังนิ่งนะครับแต่วันนี้พี่พายิ้ม
ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน
ยิ้มมายิ้มมา
เอ้ย
โอ้ยแค่นี้ป้าป้ากับใจละลายกันแล้วแค่นี้แหละ เขออ๋อ
โอ้โอ้หาเอ้ยยิ้มยังได้อยู่
เงี้ย
โอ้โห
ยิ้มหวาน ยิ้มหวานครับ
ยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวาน
ยิ้มหวาน ยิ้มหวานอีกรอบนึง
เอ้ย
ยิ้มหวานอีกรอบนึง
ยิ้มหวานก่อนเร็วยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวาน
เอ๊ะ
ยิ้มหวาน
ยิ้มหวานเร็วจี ยิ้มหวาน ยังไง
ตาเอ๊ะ
ยังไง ยังไงแย่แล้ว
อ่า
แย่แล้ว
เป็นไงบ้างครับคุณป้า
สุดๆค่ะ
เจอหลานอย่างนี้เข้าไปไม่รักไม่หลงจะว่าไง
ก็นั่นนะเซ
นะ
เร็วๆพี่พาพี่พายิ้มหวานก่อนเร็วๆเราไม่ฉีกหน้ากันเร็ว
ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน
เร็วๆไม่ฉีกหน้าเราไม่ฉีกหน้าอ่า
ไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับหม่ำไม่ได้หม่ำไม่ได้ครับ
แย่แล้วแย่แล้ว แย่แล้ว
ส่วนพี่สายก็เดินอยู่ทางนู้นนะครั
ไปเดี๋ยวไปช่วยไป
บ พี่สาย bye bye ปิดไลฟ์นิดนึงปิดไลฟ์ปิดไลฟ์
พี่สายฟ้า
bye bye
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี สวัสดีเร็ว
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สองมือครับ สวัสดี สวัสดีครับเออ
สวัสดีครับ สวัสดีอ่ะโอเคแค่นี้แหละครับบ๊ายบาย